พี่พี่เป็นปลาดาวแล้วอ่ะ
อ้าว
พี่พี่เป็นปลาดาวแล้ว
เฮ้ยเนี่ยพี่พีมันลอยได้
ปลาดาว
มามีเป็นปลาดาวเลย
จริงๆเราไม่ได้เล่นในสระเล็กนะเมื่อกี้เราเล่นอยู่ในสระใหญ่ แล้วเราก็ตอนแรกเรากะว่าจะไลฟ์ที่สระใหญ่เนี่ยสระใหญ่เขาอยู่ตรงนู้น
มองมองมองนะโบไว้
แต่ว่าพอดีแบบฝนมันตกก็เลยขึ้นมาบนห้อง พอขึ้นมาบนห้องปุ๊บฝนหยุด
ได้ไหม
พ่อพ่ออยู่ไหน อ่ะ
เอาบินได้พี่ก็ไปสิ
สงสัยต้องช่วยกันบิวดาวแล้ว
มาเราถือนี่ค่ะ อาจจะเอาลูกไป
เอาเอาเอา
หน้าเราไม่พร้อมออกสื่อ
เอาเฮมาบอกเขาว่า ขอดาวหน่อยครับ
ไปเร็วมากเลยนะ
พี่ใส่ลุงสาธิตตอนลุงอ้วนผีมาละ
ตรงนี้เป็นห้องพักของ Little Shore หมดเลยนะคะ แล้วก็ทุกห้องเนี้ยก็จะมีสระว่ายน้ำแบบ แบบนี้เลย
นี่
ที่อยู่ติด
บอกนะว่าหนูอะอยากเขาชูชีพเขายังอยู่ปะ เหมือนเขาอยากจะนอนไง
ใช่
เดี๋ยวลูกต้องใส่ชูชีพก่อน
เอาชูชีพน้องให้หน่อย
ขอชูชีพหน่อย แป๊บนึงเดี๋ยวใส่ชูชีพก่อนนะคะ โอเคนะ อ่าใส่ชูชีพก่อนให้นะโบใส่ชูชีพให้ค่ะ
อ้าวไม่ใส่
ใส่สิ
ใส่จะได้ลอยได้ไง
ใส่แล้วลอยได้นะ ใส่สิ ใส่
ไม่ใส่
ใส่สิ
เดี๋ยวให้ดูดิตัวแค่เถียงพ่อนะ
พี่แต่ลุงไม่ต้องกลัวพี่
นะโบสิลูก
ใส่สิ
ใส่ไหมจะได้ลอยได้
ใส่สิ
แต่หนูจมนะ
ไม่ยอมใส่
อัญญาเนี่ยมันลอยได้ไหมเนี่ย เนี่ยเห็นไหมอัญญา
ทูทีก่อน
ไอ้วันนะ
วันทูทีก่อน
ขาด้วย
ถือผี
โอเค
โถ
หนึ่งสอง
นี่คือ adventure สุดของอัญญา ตัดภาพไปที่อัญญา one two three เป็นไงล่ะ
ไอ้วะเร็วสู้สู้
ใส่น้ำเอาน้ำเลยนะให้เด็กกินหน่อยน้ำเด็ก
เออน้ำน้ำกินเข้าไปแล้วเรียบร้อย เค็มไหม
อะไรอะไร นี่เป็นสระเป็นสระน้ำเกลือ
เออเขาเป็นเกลืออะไร
ถามฉันสิเมื่อกี้ฉันกินไปแล้ว
เอ้ยเอ้ย
ของโรงแรมมีกล้องไหมขอ ขอ
น้ำน้ำแต่นี้น้ำเย็นเปล่าต้องกินน้ำอุ่นๆนะ ถ้าถ้ากินน้ำเย็นเดี๋ยวแบบไม่เดี๋ยวเขาไม่สบายเอาน้ำอุณหภูมิห้องให้เขากินดีกว่าเปลี่ยนนะโทษทีโทษที
ขวดมา เอาเป็นขวดแต่น้ำขวดเลย
อุ้ย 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 อุ้ย
เอ้ยทำไมมันดิ้น อะไรขนาดนี้ ไปใส่
ถ้าเขาไม่ใส่ก็ผึ่งไว้ก็ได้นะโบผึ่งไปเลย จะได้แห้งเร็วๆ ฉันอยากจะขึ้นไปกินเค้กกล้วยหอมละ
เออหนูเล็งไว้อยู่
แล้
ไม่ไม่
ว
ว่าเห็นเขาว่า
ไม่ไม่เดี๋ยวขึ้นไปกินไม่ลงมากินในน้ำ
เห็นเขาว่าอร่อยใช่ไหม อร่อยนะ ใช่ปะ
บอกว่าเค้กกล้วยหอมร้านนี้อร่อยมาก ปิดแอร์ในห้องเลย
ปิดไปแล้ว
รอทำไมมันเย็นวะ
มา อ่าไอวา ไอวา
สตาร์ปาร์ตี้เอา เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีเท่านั้น เดี๋ยวกี่นาทีเนี่ย
พี่ไปไหนอ่ะ
น้ำเปล่าก็น้ำจากขวดเลยนะ
พี่เขาชอบกินน้ำแบบนั้นไง
มามามา ว่ามานี่เอาไปดี เขาเรียกว่าน้ำส้ม น้ำส้มไงน้ำส้ม
น้องพีทำอะไรครับลูกเป็นไรอ่ะ
เร็วๆกินน้ำเปล่าใครน้ำเปล่า
แบบนี้
โอเค นั่นก็อยู่กับเกมตรงนั้นนะ เย็น
มาเตะขามา
เย็น อามาแล้วพี่
บอกว่าไอวากับพี่ฟ้าสวีทกันมาก
โอ้ เออนะไม่ไปเหมือนกัน
เอาให้พลิกไปเลยอ่ะให้พลิกแบบพี่น้อย
ไว้ต้องไหว้ท่ากบไว้พี่ฟ้า
มีคนบอกว่าดีจังฝนไม่ตกกทมกำลังหนักเลย หมดเวลาแล้วค่ะพ่อพ่อรอบนี้ไม่สำเร็จอ่า เศร้าเลย หมายถึงสตาร์ปาร์ตี้ใช่ไหม
เช้าเช้าไปแล้วนี่ใช่ไหม
เมื่อเช้าได้ป่ะอ๋อโอเค ไม่ไม่
เดี๋ยวจะมี
ใช่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอ้ค่ะพ่อพ่อเราไปเกิดเดี๋ยวพี่พ่อพ่อกับมามิไปไหนมา
มันเกิด
ไม่ใช่
มันเกิดน้องพีพ่อพ่อกับหมามีไปไหนมาไปซื้อของขวัญไง
แต่แต่แต่ทำไมพ่อพ่อทำไมแต่ทำไมพ่อพ่อไม่ซื้อกอซิลล่าขาวดำ
อะไรนะครับ
ทำไมทำไมพ่อพ่อไม่ซื้อกอซิลล่าขาวดำ
มันมันแพงอ่ะลูก มันแพงแล้วป่ะ มันน่าจะแพงเกินไปนะ ป้านุชไม่เล่นน้ำด้วยเหรอ เอาเป็นไร เอา โอเคโอเคโอเค กระแทกหลังกระแทกขอบเนี่ย
เจ็บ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 ทำไมตัวบ่อยจังเลย
พี่ต้องลงน้ำนะน้ำจะ
เออเอออย่าอย่าอย่าไปอยู่ตรงขอบสิลูกมา มาลงน้ำเออลงน้ำแล้วหายเลย
หายแล้ว
มาลงน้ำมา มาเถอะลงมาด้วยกัน มาด้วยกัน เอาลงอีกแล้วเหรอเราอ่ะ
อ่ะ นี่เราอยู่ที่อุ๊ย Little Shore เขาหลัก
ฮะ อะไรนะ มาอะไรอยู่นี่ไง
พอดี เมื่อกี้อยู่ข้างล่างแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์นะก็ ไลฟ์ในห้อง ในห้องพักเรา โรงแรมสวยมาก และน้องพีอยากได้เหรอสีสีขาวอะ
ฟ้าฟ้าดูนะฟ้า
จริงๆก็ที่แรกเป็นขาวดำนะ
ฮะ
ที่แรกเป็นขาวดำแล้วไม่เห็น
เวลาก็ซิล่าจะปล่อยแสงอะเขาจะเป็นสีแดง
ทำไมนมมันห่างกัน
อ๋อพี่ปุ๊กนี่คือนมนะ
พาดไปข้างหลังงี้
เดินอยู่จะเอาอะไร พี่ฟ้าหนูว่าความไม่เลย อัญญามันจะไม่ให้จับไม่ให้อะไรเลย
อัญญายอมลงน้ำด้วยโอ้โหไม่เคยขึ้นเลยอะอัญญานี่คือแบบ
อัญญามันจะไม่ให้จับมันจะไปเอง
นี่ไง นี่นะแบบฟ้าสวยมาก ทะเลสวย
เรารีบขึ้นมาทำไมเนี่ย
ไม่ กาดบอก
แต่มันก็เจ็บจนได้อะรู้ไหม
พี่เขาเล่นอย่างนี้นะ ถูกไหม
จริง
ถูก มาเล่นอย่างนี้
ผมใหม่แน่เลย
ถ่าย ถ่ายไว้ไหมถ่ายไว้เปล่า ถ่ายไว้ไหม
คนที่จะไม่สระผมส่วนใหญ่
เฮ้ย ทำอะไรเหรอ
น้องพีหาว่าปุ๊กมา
น้องพีไปหาป้าปุ๊กไหม
มาลูกมา
ลอยไป
พี่ค่ะ
ลอยหาป้าปุ๊กไป
มาเร็ว มากระโดดมา กระโดดมาทางนี้เลยเหมือนพี่ใส่ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันโดนหลังมาเลยมาก่อน
ไอ้อ้วนเลย
ไม่เอาแล้วพี่มือไปว่าอาบน้ำยัง ไม่อาบน้ำไหม
ปะขึ้นไปทีละคนดีกว่าปะ
เอายาไปก่อนเลย
เออ
ย่าไปอาบน้
ไปอาบน้ำอุ่นๆปะลูกปะ
ไปอาบน้ำไปเลยเดี๋ยวไปไปไปกินข้าว
กดพลาด
ไปไหนนะ
เอาลอยได้แล้วนี่มาเร็ว
มาเร็ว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 
โอเคอ่ะ แกล้งกันขนาดนี้
ไอวามีความสุขมาก
ฟ้าฟ้าแบบ ตลอดเวลาคือตัวติด ตัวติดฟ้าตลอดเวลา
ชาติที่แล้วฟ้าคงทำกรรมเอาไว้ ต้องมาดูแลนี่
พยายามจะดึงออกแล้วนะ ไอ้บ้ามาอยู่กับพ่อไหมลูก
งั้นเราไปอาบน้ำก่อนนะ
โอเค
ระวังระวัง
มันได้แค่สองห้องอยู่แล้วห้องน้ำ จะไปกัน ว่าไงลูก ระยองตกตั้งแต่เที่ยงจนตอนนี้ยังไม่หยุดเลยอ่าที่นี่ก็แบบเมื่อกี้มีตกมาโปรยโปรปล่อยปล่อยไม่ใช่โปรยโปรย ตกมาปล่อยปล่อย ตอนนี้ก็หยุดไปแล้ว เหมือนแดดจะออกกันด้วยในดูฟ้าสดใสมาก ฟ้าแบบฟ้าสีทองอ่ะ เมฆดีสวยเนาะ คุณวงสุภัสส่งมาหนึ่งร้อยดวงขอบคุณครับ ทุกคนทำอะไรกันอยู่บ้าง อยากดูหมามีดูทำไมอ่ะ อุ้ย
น้องพี่ก็ทำได้นะ น้องพี่ก็ทำได้นะ
โว้ย พ่อตกใจหมดอุ้ยน้ำอะไรมัน ร่วงลงมา
แล้วก็อันใหญ่มาก
น้องพี่น้องพี่ถ่าย
มีคนบอกว่าต้องยอมค่ะอย่าไปห้ามผู้นี้เขามาดูแลกัน เป่าออกนะลูกอืมเก่งมาก โอ้เอาโอเคเดี๋ยวพ่อไปหยิบทิชชู่มาให้เออใส่ใส่น้ำหยิบให้หน่อยครับ รอแป๊บนึงนะลูกอย่าเอามือจุ่มน้ำนะ คุณต๊อกเหรอครับคุณต๊อกส่งมาร้อยหนึ่งขอบคุณนะครับป้าหนึ่งส่งมาห้าสิบดวง ทุกคนได้ดู YouTube ตอนใหม่ยังวันเกิด ที พี
อะไร ตกใจ น้องเพพี่เค พี่เค พี่เคเดี๋ยวว่าปุ๊บเลยพี่เค
ดูแล้วค่ะสามรอบ อัญญาขึ้นไปแล้วอัญญาไปอาบน้ำแล้วแล้วต้องทยอยทยอยไปอาบ เพิ่งดูเสร็จแล้วมาดูไลฟ์ต่ออ่าช่วยกันดูหน่อยทุกคนปั่นปั่นยอด
โอเค
น้ำพีโอ้ย
หรือว่าปุ๊บ
อ้าวไม่เอา
อย่างนี้พี่อ่ะพี่
ดูแล้วค่าสามรอบเหมือนกันอ๋อขอบคุณนะครับ มีใครสังเกตเห็นไหมว่าเราแปะตะกร้าด้วยใน YouTube ตอนใหม่อ่ะเราแปะตะกร้าไว้ด้วย เพื่ออยากกินขนม จะได้สั่งเลอเดตินมากิน แล้วถ้าเผื่อสั่งแล้วเราก็ได้ค่า affiliate ด้วยนะขอบคุณนะครับที่สนับสนุน โอ้ย ที่พังงาฝนไม่ตกเหรออ่ะก็ดูฟ้าเนี่ย ที่อื่นก็คือมืดครึ้มไปหมดแต่ว่าตรงของเราก็ สีทองผ่องอำไพเหมือนกันนะ ไอ้ น้องเพ กระเด็นใส่พ่อหมดแล้วเนี่ย ดูแล้วค่ะแชร์แล้วค่ะวันเกิดน้องๆน่ารักขอบคุณนะครับ ไปเอ็ม พี่เอ็มโทรมาหาบีมีอะไรเปล่า อ๋อเหรอ ทุกคน ถ้าคุณเป็น sniper ตอนนี้ แดนบีมกำลังจะมีคอนเสิร์ต ขอคุยหน่อย แดนบีมกำลังจะมีคอนเสิร์ตนะครับผมก็ ขายบัตรวันที่สามสิบ สามสิบตุลานี้ ส่วนคอนเสิร์ตเล่นวันที่สิบสี่ธันวาคมนะครับผมนะก็สำหรับคนที่ อยากจะมาดูแดนบีมนะฮะดูว่าแบบคอนเสิร์ต Daddy เป็นยังไง มาดูกันนะครับจัดที่ Impact Arena เรากดบัตรค่ะพ่อพ่อ รับรองว่าสนุกแน่นอน
บอกดิป้าเอ๊พี่ทีปล่อยมือด้วยนะ
พี่ พี่บีบีมโกนหนวดด้วยฉันไม่ชอบหนวดเธอ เออเนี่ยอันนี้ก็โกนทุกวันนะ <laughs> โอ้ย พ่อพ่อคะทำไงให้กดบัตรทันพ่อพ่อกลัวว่า มันจะ อ้อย พีพีลูก
ไม่ใช่ตรงนี้ครับ มันต้องไปตรงนี้ ตรงนี้มันจะเหนื่อยเกินไป
ในคอนมีโชว์ซิกแพคไหมอ่าคิดว่ามีไหมล่ะ พ่อพ่อไปแล้ว พ่อพ่อตัวเปียกไปหมดแล้วเนี่ย
จริงๆเขาทำอย่างนี้กัน
น้องๆขึ้นคอนไหม
พี่บอกงานเกาหลี
งานเกาหลี งานเกาหลีแล้ววะ
ทำไมตอนแรกมันมันกลายเป็นสีขาว
โอเคอ่ะ
โอเคแล้ว
<laughs> ต้องไปดูก่อนงานเลยวะไม่ ไม่ไม่รู้ว่าว่าอะไรอ่ะไปก่อนแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนสำหรับคนที่อยากมาตามรอยนะครับที่นี่ก็คือ Little Shore เขาหลัก
บ๊ายบาย
นะครับ
บ๊ายบายพ่อเร็วบ๊ายบายพ่อก่อนพี่ดีบ๊ายบายน้องพี่บ๊ายบายแล้วลูกพี่ครับพี่ครับ
พี่หล่อจริงๆในวันนี้
น้องพี่อ่ะ
พี่ก็หล่อมากเลย ไอ้บานนั่นโอ้ย โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย